สวัสดีครับ ตอนนี้ครูเบิ้มอยู่กับใครครับ
มิกเซอร์ครับ
ไปค่ะ
วันนี้จะมาอ่านภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
เรียนมากี่วันแล้วครับ
สามวันครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยครับ
เออแอนเอแอน
มด
เออแอปเปิลแอปเพอโอเพแอปเปิลแอปเปิลเบอร์แอเกอร์ bag กระเป๋า เบอร์ออเลอร์บอลลูกบอล เบอร์อาบาเนออานาเนออานา banana กล้วย เบอร์แอเธอ bat ค้างคาว เบอร์อีโน bean ต้นถั่วฝักถั่ว เบอร์แอ bear หมี เบอร์อี bee ผึ้ง
ออกเสียงตัวท้ายด้วยนะครับ เริ่มครับ
เบอร์
อีเกอร์ big
ใหญ่ เบอร์อีเนอ bin ถังขยะ
เบอร์เอเดอ bird นก เบอร์เอเธอ bird เดอเอเด birthday เบอร์อูเคอ book หนังสือ เบอร์ออเซอร์ box กล่อง เบอร์ออเยอร์ boy เด็กผู้ชาย เบอร์เอเธอ bread ขนมปัง เบอร์อูเมอร์ broom ไม้กวาด เบอร์อาราเธอเธอ brother พี่ชายน้องชาย เบอร์อาเซอร์ bus รถประจำทาง เคอเอเคอเค้กขนมเค้ก เคออาเนคัน
เคอแอครับ
เคอเอเน can เดอเอินเดิน candle เทียนไข เคออา car รถยนต์ เคอแอเธอ cat แมว เชอแอ chair เก้าอี้ เคออาเซอร์ class ห้องเรียน เคอโอเซอร์ close ปิด
ชี้ด้วยครับ
เคอเอาเธอเข้านับ เคอไอ cry ร้องไห้ เคอเอเคเยออเนยอน crayon สีเทียน เคออาเพอ cup ถ้วยกาแฟ เคออาเธอ cut ตัด เดอแอเดอ dad พ่อ เดอแอนเน dance เต้นรำ เดเดเอส desk โต๊ะเรียน เดออเกอ dog สุนัข เดออ door ประตู เดออเทอ dot จุด เออเอีย ear หู เออเอเกอ egg ไข่ เอออีอีเรอเอเรเซอเอเซอ eraser ยางลบ เออไอ eye ตา เฟอเอเค
เซอร์
เซอ face ใบหน้า เฟอแอนเนอ fan พัดลม เฟออาร์เมอร์ฟาร์มไรนา เฟออาฟาเมอเออเมอ farmer ชาวนา เฟอแอฟเฟออาฟาเธอเธอ father บิดา เฟออีเซอ fish ปลา เฟออาฟาเวอร์ flower ดอกไม้ F U D fruit อาหาร F O T foot เท้า F O S frog สุนัขจิ้งจอก F U T fruit ผลไม้ F U N fun สนุกสนาน
ต่อไปเลยครับคำนี้เลยครับ เริ่มเลยครับ เจอ
เจออีจีเรอาเฟรา giraffe ยีราฟเกอเอเกิ
เกอเออเหรอ
เกอเอเล girl เด็กผู้หญิง เกอแอส glass แก้วน้ำเกอโอ go ไป เกออูด
เกอโอสี่ครับ โอ
เกอโอเทอ goat แพะ
แพะ
เกอ
โอโก
อูเด good ดี เกออูอูเด good เบอไอไป goodbye
ลาก่อน
เฮแอแฮผมเฮแอมือแฮมเนื้อขาหมู
รมควัน
เก่งมากครับเอาวันนี้เราเรียนได้ถึงคำว่า
แฮม
แฮมเนื้อขาหมูรมควันพรุ่งนี้ก็จะมาเรียนต่อจนจบเลยครับ บทที่หนึ่งหอของปหนึ่งขอบคุณหนังสือเล่มนี้ด้วยครับ โชว์หนังสือหน่อยลูก หนังสือเล่มนี้ดีมากเลยนะครับ เป็นนวัตกรรมสีนะครับ ของโรงเรียนบ้านหนอง แก่พอนวรัตถาวรนะครับ เล่มนี้ครูเบิ้มได้มานะครับ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ อี พี ต่อไป สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ครับเมื่อสักครู่นะครับ เราได้ทำการอ่านภาษาอังกฤษนะครับ ที่เป็นแบบสี แล้วก็มีรูปอะไรครับ มีรูปภาพเดี๋ยวนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่าเด็กอ่านได้จริง สะกดได้จริงนะครับ ข้างหลังนี้เรามีนี่เลยครับ เป็นคำอ่านที่ไม่มีสีนะครับทีนี้เด็กๆก็จะมาอ่าน ทีนี้มาดูว่าเด็กๆ อ่านได้จากความจำหรือเกิดจากความเข้าใจถ้าพร้อมแล้ว วันนี้อ่านแค่ สี่สิบคำเร็วๆเลยนะครับ สี่สิบคำนะครับอ่าโอเค พร้อมแล้วไปเริ่มไปกันเลย
เออแอนเอ ant มด
ชี้ด้วยครับ
เออแอปเปิลแอปเพอโอโพแอปเปิลแอปเปิลเบอร์แอเกอร์ bag กระเป๋า เบอร์ออเลอร์บอลลูกบอล เบอร์อาบะเนออานาเนออานา banana กล้วย เบอร์แอเทอร์ bat ค้างคาว เบอร์อีเนอร์ bin ถัง
ข้าวถั่วฝักถั่ว
มีความหมายอยู่ครับ อ่านดูดิ
แอ
bear หมี เบอร์อี bee ผึ้ง
เบอร์อี
เกอ
เกอ
big ใหญ่ เบอร์อีเนอร์ bin
ถังขยะ
ขยะ เบอร์เดอ bird นก เบอร์เอเทอ birth เดอเอเด birthday วันเกิด
เบอร์อูเคอร์ book หนังสือ เบอร์ออเซอร์ box กล่อง เบอร์ออยเยอร์ boy
เด็กผู้ชาย เบอร์เอเทอร์ bread ขนมปัง เบอร์อูเมอร์ broom ไม้กวาด
เบอร์อาบา
เธอเธอ brother พี่ชายน้องชาย เบอร์อาเซอร์ bus รถประจำทาง เคอเอเคอ cake ขนมเค้ก
คือ
เอ
เคอแอ
เคอแอแคเคอแอนแคนเดอนเดิน candle เทียนไข
เคอ
อาค่ะรถรถยนต์
เคอ
แอนเทอ cat แมว
เชอแอ
chair เก้าอี้
เคออาเซอร์ class
ชั้นเรียน
เคอโอเซอร์ close
ปิด
เคอเอาเธอ
เข้านับ
เคอไอ cry ร้องไห้เคอเอเครเยเอ
เย
เคอเอเครเยออน
ยอน crayon สีเทียน
เคออาเพอ
cup
ถ้วย
ถ้วยกาแฟ
เคอ
อาเธอ cut ตัด
เด
เดเด dad พ่อ D S dance เต้นร
จะหมดแล้ว E หนึ่ง
Desk
สะกดครับ
D S
D A ครับ
D S desk
โต๊ะ
โต๊ะเรียน D O G dog สุนัข
D O door ประตู D O dot จุด
เอออีเออเอียเอียหมูเออเอเกอ egg ไข่
อืมเก่งแล้วครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเข้าสู่บัตรคำนะครับ เข้าสู่อ่าไม่ใช่บัตรคำต่อไปจะเป็นอ่าหนังสือที่ไม่มีรูปภาพเลย จะเป็นตัวสีดำหมดเลยนะครับ โอเค เก่งมากนะครับ